สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan หรือว่ามากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาจ้า Je ook koffie, schat?
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แฟนเอื้อยเว้าอันหยอกค่ะ เอา อย่าอาสิบิบ กาแฟดำตอนเช้าๆ จ้า มา เขาเอิ้นว่าฮูบกาแฟดำมาเบิ่งนี่มา มีแฮง มีแฮงจ้ะ เอา ค่อยๆ จิบไปเด้อ บัดนี้ก็ได้ อากาศก็เป็นขมุกขมัวค่ะ ข้างหลังนี่ หมอกลง ฝนตก หลังเฮือนเอื้อยอยู่นำสวน มื้อนี้เอื้อยว่าน่ะห้อยลูกอันคริสต์มาสบ่ เบิ่ง อันนี้เอื้อยเอาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเบิ่งเด้อ ทำความสะอาดแล้ว บัดนี้ก็ มื้อนี้คำว่าอัน เอื้อยว่าน่ะเอ็ดอยู่ ก็น่ะหาสีผสมมัน เอาสีเถอะผสมกันสิ ยังบ่ได้แกะกล่องค่ะ กินกาแฟซะก่อน